ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วย คือวันนี้ผมจะมีข่าวดีมาจะบอกนั่นคือ คือผมเนี่ย จะทำ YouTube ทีละสองวัน แล้วจะหยุดวันหนึ่ง นี่คือข่าวดีนะ ส่วนข่าวร้ายเหรอ มีอยู่นะ คือข่าวร้ายเนี่ย คือผมจะมาบอกนั่นคือ ไม่ค่อยมีคนมากดไลค์ กดติดตาม นะ คืออันนี้ต้องแบบ คืออันนี้ผมเครียดนิดนึงนะ อันนี้ผมเครียดนิดนึง เมื่อไหร่ผมจะทำแก๊งแมวฮา คือแก๊งแมวฮาเนี่ย ยังไม่ทำก่อน นะ แล้ววันนี้ผมจะบอกนั่นก็คือ เพลงเนี่ยผมได้เพิ่มมาสองเพลงแล้วนะคือ เพลงของพี่ เอ็น บี ครับ แล้วก็พี่ แล้วก็ คนนี้นะ ผมเห็นว่าเพลงมันเพราะดี ผมก็เอามานะ นั่นแหละ คือแบบ ส่วนคนโง่ วี เอส เนี่ย ทำไมผมถึงไม่ค่อยทำ คือตอนแรกที่ผมทำ YouTube ใหม่ๆเนี่ย คือแบบ ผมอะไม่ค่อยมีแบบชื่อเสียงอะไรมาก ไม่ค่อยมีคนติดตาม ตอนนั้นอะมีคนติดตามประมาณเก้าคน หรือประมาณสิบคนนี่แหละนะ คือตอนนั้นมีคนติดตามน้อยมากเลย คือช่วงเวลานั้นอะคือผมก็คิดถึงเก่าๆเหมือนกันนะ คลิปเก่าอะ คือคลิปเนี้ย คือมันผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว ผมเนี่ยคิดถึงมากเลยนะ คือผมคิดถึงอะ คลิปใหม่ ไม่ใช่ดิ คลิปเก่าอะ คือผมก็คิดถึงเลยนะ ผมขอย้ำนะ ว่าคือผมจะไม่ใช้ intro นี้อีกต่อไปนะทุกคน ผมจะไม่ใช้ intro นี้ คือผมได้ลบไปแล้ว เนี่ยผมขอย้ำนะคือ วันพรุ่งนี้หยุด ผมได้บอกว่าวันหน้าทำนะ เอางี้ ถ้ามันเป็นสมมุตินะ นี่คือวันที่หนึ่ง อันนี้คือวันที่หนึ่งใช่ไหม สมมุตินะ อันนี้วันที่หนึ่ง แล้วถ้าผมเนี่ย ได้ ได้ลงคลิป อ่า ไม่ต้องแปลกใจนะ วันที่สอง ผมอัดคลิป วันที่สามหยุด คือแบบ ก็มีช่วงเวลาที่ดีมากนะ จะมีวันหนึ่งหยุด วันหนึ่งไม่หยุดนะ วันที่สามสิบหยุดใช่ไหม ต่อไปวันที่สี่ทำ YouTube วันที่ห้าทำ YouTube วันที่หกหยุดนะ อันนี้หยุด คิดว่าผมมีช่องอื่นไหม ผมไม่มีนะ ส่วนคนที่ผมติดตามเนี่ย คือคนที่ผมติดตามเนี่ย คือเขานั้นเคยมาร่วมแจมกับผมนะ คือผู้คนเนี่ยเคยมาร่วมแจมกับผม คือผมทำ YouTube ใหม่ๆ คือผู้คนติดตามผมต่อไปนะ ถ้าผู้คนไม่ติดตามผมเนี่ย ผมอาจจะไม่ทำ YouTube อีกต่อไป ถ้ากดไลค์เยอะเนี่ย ผมอาจจะทำ YouTube ต่อไป คือก็มีบางคนมาแบบดิสไลค์คลิปผม คือผมเนี่ยก็แบบโมโหนิดนึงนะ โมโหนิดนึง เอาล่ะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดใครกันด้วยนะ ไม่ใช่มาดูคลิปนี้อย่างเดียว อย่างเช่นน้องคนเนี้ยมาดูคลิปผมแล้วกดไลค์ตลอดเลยนะ แล้วกดแชร์แล้วก็กดติด น้องคนเนี้ยกดติดตามผมด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งน้องคนนี้คอมเมนต์ด้วย ครบหมดนะ ดูน้องคนนี้เป็นตัวอย่าง คือน้องคนเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดี เออ ไม่ใช่เข้ามาดูแล้วไม่กดติดตามอ่ะ นั่นแหละสาเหตุ บางครั้งผมก็จะดูคลิปเก่านะ คือคลิปใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยได้ดู คลิปใหม่เนี่ย คือผมไม่ค่อยได้ดูเลย นี่คือคลิปล่าสุดนะ คลิปล่าสุด มีคนแชร์ไปประมาณสิบเอ็ดคน แล้วคลิปเมื่อหนึ่งวันก่อนประมาณยี่สิบหกคน มีคนแชร์ยี่สิบหกคน ในแก๊งแมวฮา อี พี เจ็ดเนี่ย มีคนแชร์เก้าคน คือก็มีบางครั้งนะ ที่ว่าผู้คนอ่ะไม่สามารถคอมเมนต์แก๊งแมวฮาได้ คือผมก็เหมือนกับน้องอ่ะ น้องที่ว่าไม่สามารถ ไม่สามารถแก้ให้ผู้คนนะมาคอมเมนต์ได้ บางคลิปนะ บางคลิป อ่ะ อันคืออันนี้ผมสมมุตินะ สมมุติ สมมุติเนี่ย ผมเข้าไปช่องน้องใช่ไหม แล้วผมกด อันนี้ คือผมกดคลิปที่ว่า เนี่ยเนี่ย คือเห็นยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณเห็นยัง เนี่ยเนี่ย เห็นแล้วใช่ไหม ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม เออ นี่แหละ คือบาง คือแบบ น้องอ่ะ อันอันเนี้ย ก็แบบ ไม่สามารถคอมเมนต์ได้ นะ เอาคลิปนี้ อ่ะ ดูนะ เนี่ย คลิปนี้คอมเมนต์ไม่ได้ น้องเห็นแล้วใช่ไหม เนี่ย บางคลิปมันคอมเมนต์ไม่ได้ นะ บางคลิปมันคอมเมนต์ไม่ได้ แต่ก็มีบางคลิปที่สามารถคอมเมนต์ได้ อันนี้ก็ไม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้หน้าโปรไฟล์เก่าของผมนะ เออ นี่คือหน้าโปรไฟล์เก่าของผม คือน้องเอาหน้าโปรไฟล์ผมอะมาทำเป็นมีม นะ คือก็มีบางคลิปเหมือนกันแหละที่ว่า แบบมีเพลงติดลิขสิทธิ์ อืม อย่างเช่นเพลง น่ะน่ะ อย่างเช่นเพลงเนี้ย ที่มันแบบสามารถคอมเมนต์ได้ เนี่ย อย่างเช่นคลิปนี้เว้ย เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ นะ ถ้ามันขึ้นหน้าตาแบบนี้แปลว่าคุณนั้นสามารถคอมเมนต์ได้ ตัดก่อน